เจอแล้ว robin
ついに来たのね。ついに来たのね。
ในที่สุดพวกนายก็มากันแล้วสินะ
ロビンさんは自らの意志でエナの夢から目覚めたんだ。
ให้ฉันอธิบายก่อนแล้วกันโรบินเป็นคนที่ตื่นขึ้นจากความฝันของเอนาด้วยเจตจำนงของตนเอง
そして強い彼女は
และผู้แข็งแกร่งคนนี้ก็ยังใช้เสียงร้องนี้นำพาพวกเรามาที่ที่ที่พวกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
諦めることなく歌い続けることで。
私が目覚めた理由は
สาเหตุที่ฉันตื่นขึ้นเหมือนกับทุกคนในความฝัน
あなたたちと同じよ。
ฉันเจอเรื่องราวที่ไม่ว่ายังไงก็ไม่อาจเกิดขึ้นในความจริงได้
夢の中で、現実ではその幻覚は甘すぎて、
ภาพลวงตานี้สวยงามเกินไปจนทำให้ฉันตื่น
ただの夢であるとはっきりと気づかせてくれたわ。
จากความฝัน รู้มันเพียงว่าเป็นแค่ฝันลวงตา
これは私たちの最後の希望でもある。
นี่เป็นความหวังสุดท้ายที่พวกเรา
エナの夢は
ความฝันของเอนาที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยคณะนักร้องเสียงประสานเสียง
ハルモニア聖歌隊、童顔な化身によって成り立っていて、
จำแลงของเขาของความปรารถนาร่วมกัน
ピノコニーのすべての生命の願いが
เพื่อความปรารถนาของทุกชีวิตในพารานี่แล้ว
一つ。今
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวมันถึงปรากฏขึ้นในขณะนี้
それは人々の夢の中で眠りたいという願望によって
ตอนนี้มันแข็งแกร่งเกินไป เพราะความปรารถนาของผู้คนที่อยากจะหลับไหลในความฝันนี้ถ้าอยากทำลายมันแล้วก็
とても強固になっている。ピノコニーの全員に
พวกเราต้องทำให้ทุกคนในพานี่อยากตื่นขึ้นจากฝัน
夢から目覚めたいと。問題はどうやるかよね。
แต่ปัญหาก็คือทำไงล่ะ เฮ้ย ฉันก็สงสัยเหมือนกันแฮะ
人間が抱く美しい幻想への憧れは
คนเราแทบหวาดระแวงกับภาพลวงตาที่งดงามอยู่เสมอ
ほとんど執着に近く、
ความคิดแบบนี้ทำให้คนต่อต้าน
その心理は無意識。
ความจริงอันโหดร้ายไปตามจิตใต้สำนึก
私だってわざわざ彼が完全に無防備になるよう準備を整えて。
คน ฉันเลือกเป็นช่วงเวลาที่มอนสเวอร์ไม่ทันระวังตัว ทำให้เขาเปิดเผยความจริงของตัวเองถึงได้ให้เขากลับสติกลับมาไง
でもピノコニーのすべての人
แต่ทุกคนในพอนี่ การจะทำให้คนจำนวนเท่านี้เกิดจิตสำนึกแบบเดียวกันได้
となると、それほどの規模の。
ああ、
เห็นทีคงยากเกินไปแล้วล่ะ
この計画は
แบบนี้นี่เองความยากของแผนการนี้คงพอๆกับการคืนชีพให้กับเทพ
アイオンを復活させるのと同じ。
だが、
ดารานะ
それでも黙って見ているわけにはいかない。
แต่ว่ายังไงพวกเราก็นิ่งเฉยไม่ได้หรอกนะ
これは宇宙の存亡に関わる危機なんだぞ。
นี่เป็นช่วงวิกฤตการอยู่รอดของจักรวาลยังมีเวลาให้มาสนใจตัวเลขกันอีกหรือไง
数字なんか。ブラックスワンのおかげだ。
พวกนายก็ตื่นจากฝันแล้วเหรอเนี่ย ต้องขอบคุณ black swan ด้วยฮะ
大したことはしてないわ。
เรื่องเล็กน้อยน่ะก็ต้องขอบคุณเหล่าเมโมคีปเปอร์ที่อยู่ในพันนี่ด้วยแหละนะเพื่อนเพื่อนสามคนนั้นทุกคนน่ะน่าจะความ
ピノコニーにいるメモキーパーたちに感謝するのね。
これは計画の第一歩だ。
ตื่นจากความฝันกันแล้วล่ะ นี่เป็นขั้นแรกของแผนการเท่านั้นภายใต้ความช่วยเหลือของประสบการณ์ความทรงจำ
ガーデン・オブ・リコレクションの助けを借りて、
คนที่แข็งแกร่งมากพอควร
あなたたちのように強い人々が
จะค่อยๆตื่นขึ้นจากความฝันเจตจำนงเสรีที่ตื่นขึ้นจากกลายเป็นเสียงที่ไม่ลงรอยกัน
徐々に夢から目覚める。目覚めた自由意志は。
だが、
ที่สั่นคลอนของความฝันเอนา
これほど大きな無教を前に、
แต่หลายคนสิบคนอยู่ต่อหน้าแดนฝันใหญ่ขนาดนี้
数十人では数が少なすぎる。
ก็ไม่ต่างอะไรกับเมล็ดข้าวหนึ่ง
短時間で数十万、数百万単位の自由意志を目覚めさせるために、
เมล็ดในมหาสมุทรที่พวกเราหาวิธีอื่นเพื่อปลุกเจตจำนงของ
他の方法を考える
ดาวนับแสนล้านในช่วงเวลาสั้นๆได้
内部からの突破が難しいなら、
ถ้าทำลาย
外部に助けを求めればいい。
ภายในนั่นคงยากหน่อยละงั้นก็ต้องขอความช่วยเหลือจากภายนอกสิ พวกเรารู้อยู่แล้วว่ามีอยู่ที่หนึ่ง
奥室に満ちた星系であるアスデナには、
อาสาดานาเป็นระบบดาวที่เต็มไปด้วยความสสังจำและมีปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่มีชื่อว่าแดนฝันสังเคราะห์
共感覚無境という不思議な現象がある。それは
ตอนแรกที่มาถึงที่นี่หลายคนปรากฏให้ความคิดและกันและกันในแดนฝันร่วมกัน
初めてここを訪れた。そして今この瞬間、アスデナ星系には
ตลอดเวลาแล้ว ทั้งระบบดาวหน้ามีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น
つまり大勢の星間旅行者がアスデナ星系に跳躍してくれば、
ความหมายของคุณก็คือ แต่ทำให้นักเดินทางดวงดาวจำนวนมากวาร์ปยังไป
彼らの自由意志がこの夢に混ざり、
ระบบดาวอัสดานา
その基盤を揺るがすことができるということか。
ได้เจตจำนงแห่งเสริมพลังของเขาปะปนอยู่ในความฝันแห่งนี้
でも
ทำให้รากฐานมันสั่นคลอนสินะ
呼び寄せた人たちが
แต่คนที่ถูกเรียกมานะ
美しい夢に落ちて、
ในความฝันก็กลายเป็นหินศิลาของเพียงได้
かえって秩序の土台となってしまう可能性もあるわ。
ความยากแท้จริงก็คือการรวบรวมกลุ่มใหญ่ที่มุ่งมั่นเหมือนกับทุกคนในเวลาสั้นได้ยังไงกันนะ
本当に
どうやら血明玉鳥を使うしかなさそうだな。
ก็ คิดว่าคงมีแค่เจตไปค่าแห่งสมิธเท่านั้นที่ทำได้
いや、その必要ねえよ。
ไม่หรอกนั่นไม่จำเป็นเลยนะ
専修同盟を動かすまでもねえ。
ไม่เห็นจะต้องทำให้สมาพันธ์ซินโจแตกตื่นเลย
一生に一度しか使えねえ宝物は大事に取っておけ。
ของล้ำค่าชีวิตหนึ่งนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวแบบนั้น
数千、数万の自由意志
น่าเก็บไว้ดีกว่านะเจตจำนวนเสริมนับหมื่นนับพันกันเหรอแค่นี้ก็เรื่องจิ๊บๆเอง
んなもん巡回レンジャーに任せろ。
まさか
ให้กาแล็กซี่เรนเจอร์มาจัดการกันแล้วกัน
巡回レンジャーを集められるのか。
นายจะช่วยรวมพลกาแล็กซี่เรนเจอร์ได้เงินเหรอ
外の連中は巡回レンジャーは神出鬼没で互いに連絡も取り合ってねえと思ってる。
ก็แค่คนนอกมาคิดว่ากาแล็กซี่เรนเจอร์ลึกลับซ้อน แต่ไม่ติดต่อกันทั้งนั้น
実際は
ฉันจะให้บทพูดมันก็จริง
その通りだ。
แต่เพราะแบบนี้แหละถึงได้มีกฎเกณฑ์ที่ไม่เป็นสัญลักษณ์อักษร
だからこそロビン、これが何だかわかるか。
私が返した遺物だな。
arheron เธอรู้ไหมว่านี่คืออะไร relic ที่ฉันทำให้คุณไงล่ะ
ああ、これの持ち主はあんたに教えたはずだ。
ใช่คนที่เป็น เจ้าของสิ่งนี้เคยบอกกับพวกเธอไว้แน่ๆ
こいつは巡回レンジャー以外には何の価値もない。
ว่าจะไม่มีค่าอะไรกับสำหรับคนที่ไม่ใช่ Galaxy Ranger เท่านั้น
本来 の持ち主んとこに戻って
เพราะงั้น ต้องคืนให้กับเจ้าของเดิมของมันถึงจะใช้ประโยชน์กับมันได้
初めて近なぜならこれは副葬品で、
เพราะนี่คือสมบัติของผู้ล่วงลับมีเพียงแค่ฮีโร่ที่สร้างคุณงามความดียิ่งใหญ่ของแก่เซอร์เท่านั้นแหละถึงสมควรได้รับมัน
巡回レンジャーのために輝かしい閃光を上げた英雄しか持つ資格がないからだ。こいつの光が宇宙に現れたなら、
เมื่อแสงของมันปรากฏตัวในการจักรวาล
それは巨星の墜落を意味する。
ก็หมายถึง
そして
กับการร่วงหล่นของดาวยักษ์
その無数の流星が空を切り裂く。
ทิศทางของมันตกลงมา และมีดวงดาวมากมายที่ผ่านมา
それは集結する巡回レンジャーの火花だ。奴らは銀河の各地から駆けつける。
นั่นก็คือ การรวมพลของ Galaxy Ranger พวกเขาน่ะ
理由を問わず、対価も問わず、
มาจากทั่วดาวโดยไม่สมเหตุ
ただ俺ら共通のラインを守るためだけに。
เพียงเพราะพวกเราทำตามบรรทัดฐานเดียวกัน
遵守の非声は一番長い夜にしか落ちねえ。
ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ดวงดาวแห่งการล่าสังหาร
そんでその後には
จะตกลงในค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในด้านหลังของมัน
黎明が訪れる。俺らは長いこと沈黙してた。
พวกเราหนังเงียบมานานเกินไปแล้วตอนนี้ได้เวลาทำให้คนขี้ขลาดพวกแมลง
宇宙の臆病者、ダニ、圧政者どもに
วีแมลงวัน
巡回レンジャーの名を思い出させる時が来たんだ。
และพวกที่กดขี่ทั้งจักรวาล นึกถึงชื่อของ Galaxy Ranger อีกครั้งแล้วบ้าง
俺が最初の一撃をぶちかましてやる。
ฉั นจะเป็นคนยิง ปืน
無教が揺らいだら、
ไกลนัดแรกเอง
計画の第二段階は
หลังจากที่ให้แดนฝันสั่งกรนี้ขั้นที่สองก็คือแผนการของฉันจัดการ
私に任せてちょうだい。調和の歌声で
ฉันจะใช้การเสียงร้อประสาทของฉันปรับจูนผู้คนที่กำลังหลับไหลทำให้ช่องเสียงที่ไม่ลงรอยกันบุกเบิกเข้าในจิตใจของพวกเขาและชี้ทางไปสู่ความเป็นจริง
深い眠りについている人たちを調律して、開拓の不協和音を彼らの心に伝える。人間には強い人と弱い人がいるけれど、
คนเรามีทั้งความแข็งแกร่ง ความอ่อนแอ
開拓が英雄の使命であるなら、
ถ้าการบุกเบิกเป็นการ
調和の責任は
ภารกิจของฮีโร่
強きをもって弱きを助けること。
และหน้าที่ของประสานก็คือ การปกป้องผู้อ่อนแอ เพราะผู้ที่จะมากอบกู้เพนคอนนี่ก็ต้องเป็นชาวเพนคอนนี่เท่านั้น
penacony の救世主はそれぞれの幸せもみ。
道も
ความสุขแท้จริงในเส้นทาง
彼ら自身の手で切り開くべき。
ของทุกคนควรสร้างขึ้นด้วยมือตัวเอง ถึงแม้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงนามแต่ก็อยากส่งต่อความกล้าหาญเหล่านี้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าให้กับผู้คนที่ต้องการมัน
私は話し人ではないけれど、もちろんその中には兄様も含まれてる。
ซึ่งรวมไปถึงพี่ชายของฉันด้วยความฝันของเอน่าโหดร้ายเกินไป
エナの夢は。綿密な計画のように聞こえるけど、
สำหรับเขาและทุกคน ฟังดูเป็นแผนการที่รอบคอบมากเลยนะ
少し理想を語っているだけのような感じもするわね。
แต่ยังมีความโรแมนติก ของผู้มีอุดมการณ์ความอ่อนแอของมนุษย์ที่ไม่ใช่ จะเอาชนะ
人間の弱さは
ไปชั่วค่ำคืน จะให้พยายามพวกนี้
一朝一夕で克服できるものじゃないわ。
ทำให้ทุกคนละทิ้งความมืดไปสู่แสงสว่างได้จริงๆเหรอ
そうだな。だから計画で一番大事なのは、
แต่นี้เองคุณแบสวานดังนั้นส่วนสำคัญที่สุดแห่งการซึ่งทำให้
全ての人の気持ちを変えることではない。
การทำให้ทุกคนละทิ้งความมืดไปสู่แสงสว่าง
全ての人に自己救済を選ばせることだ。
แต่ทำให้ทุกคนเลิกช่วยชีวิต ตัวเอง
うん。つまり
แล้วสุดท้ายก็จะบุกเวกกลับไปหาคุณ
最後はやっぱり。
ハルモニア聖歌隊の力は指令と変わらないから、
สินะ พลังของคณะกรคณะร้องเสียงประสานเสียงไม่ต่างจากอิมเมเตอร์เพื่
結局は対等な力で立ち向かう必要がある。
อเอาชนะ ก็ต้องต่อสู้ด้วยพลัง
美しい夢を覆す最後の段階は
ในระดับเดียวกัน ส่วน ขั้นที่สุดท้ายของการทำให้ความฝันอันแสนหวานล่มสลาย
私がやろ
ฉันจะเป็นคนจัดการเอง
そう言ってもらえると
ได้ยินคุณพูดแบบนี้ฉันก็
本当。
役割分担が決まったんなら、それぞれの戦場に向かおうぜ。
สบายใจนะ ในเมื่อ แบ่งงานกันเสร็จแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางไปสนามรบของตัวเองกันเถอะพร้อมแล้ว
さあ、大仕事。
ก่อนลุยกันเถอะ
う。少し二人で話せるか。
มอเซิร์ฟเวอร์ ขอคุยตามพังหน่อยได้ไหมพอดีมีเรื่องที่ฉันต้องทำหน้าที่
もう一つ説明しておかね。
ต้องบอกนายด้วย
この盛大な宴はもうすぐ終わる。
งานฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่ครั้งนี้จบลงแล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้น
ここは最後の舞台への出発点であり、
เพื่อไปสู่เวทีสุดท้าย และเคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของ
かつては
penacony ไม่ว่ายังไงฉันก็พร้อมแล้วล่ะ
あなたのことは信じている。
นายฉันเชื่อนายนะ
が、
แต่ก่อนอื่นจะเดินทางอย่างเป็นทางการ
出発する前に
ฉันต้องบอกนายเรื่องหนึ่งไว้ก่อนนะ
あなたは知っておくべきだ。
นายควรรู้นี่ว่าในความฝันนี้ไม่มีความสิ้นสุด
果てしない夢の中で、
เราได้เจอพวกนาย
私があなたたちと
ได้เจอกุญแจสำคัญที่ช่วยพลิกสถานการณ์
状況を打破する鍵を見つけられたの。
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเทและความพยายามของนายคนคนเดียวเลยนะ
すべその人物こそ、
ทุกคุณไฟฟ้าตื่นจากความฝันมานานแล้ว
ホタルだ。
และหารถไฟท่ามกลางทะเลแห่งดวงดาวจนเจอ
夢から目覚めた彼女は、星の海で列車を見つけ、
จากนั้นนำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเศษซากของเพียงมาให้พวกเรา
秩序の残党に関する情報を教えてくれた。
บางทีระหว่างนั้นอาจให้ความช่วยเหลือจากสคริปต์สิ่งที่ต้องแลกมานั้นก็ได้
それには、あなたも知っての通り、密航者であるホタルは、
จากที่นายรู้มาในฐานะผู้ลักลอบข้ามแดนวิธีที่ทำให้เจ้าตัวเข้ามาแดนนั้นได้
私たちとは異なる方法で無境に入った。
แตกต่างพวกเราไม่มีกองท่องฝันของแรมไม่มีความช่วยเหลือจากตระกูล
ホテルのドリームマシーンや
วิธีเธอต้องตื่นจากความฝันเพียงแห่งเดียวคือ
ファミリーの助けもない。
การตายอย่างแท้จริง
どうか彼女の意志を無駄にしないでほしい。
อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วล่ะ
これは私たちが
ไม่ให้เธอผิดหวังหรอกก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอน่ะจะต้องเอาชนะทุกอย่างในการเดินทางครั้งนี้
全てに勝たなければならないということではない。
แต่ความมุ่งมั่นของพวกเรานะควรจะคู่ควรกับเด็กผู้หญิงที่กล้าหาญคนนั้นเท่านั้น
私たちの決意が。それで、準備はでき。
นายพร้อมแล้วใช่ไหม ไปยังเวทีสุดท้ายกันเถอะ
わかった。では、
ดีมากงั้น หลับ
そう、生命体はなぜ眠るのか。
น่าสินะ เหตุใดที่ต้องหลับไหล
私たちは
พวกเราก็ยังไม่ทันรู้คำตอบคำถามนี้เลย
まだその答えを見つけられない。
แต่ต้องตื่นจากความฝันแห่งนี้ซะแล้วล่ะ
あるいはそれがここから出て
หรือว่านี่ก็คือคำตอบเหมือนกัน
来た場所へ戻るんだ。
ออกจากที่นี่ไปกลับไปยังที่ที่นายมาแล้วทำให้เพนนี่ตื่นขึ้นจากความฝันซะเถิด
そして言っただろう。
แล้วเธอจะไปด้วยกันไหม
私たちの計画は
ก็อย่างที่ฉันบอกไปแหละแผนการของเรานะ
全ての人の気持ちを変えることではなく、
ไม่ใช่การทำให้ทุกคนละทิ้งความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง
彼らに
แต่ทำให้พวกเขาเลือกที่ช่วยเหลือตัวเองคำถามคือต้องเป็นสถานการณ์แบบไหน
自己救済を選ばせることだ。答えは
ผู้คนถึงจะยอมช่วยเหลือตัวเอง
窮地に陥った時だ。
คำตอบคือ การอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังยังไงล่ะ
深い海で溺れている人のように、
ก็เหมือนคนที่จมน้ำทางกลางทะเลลึก
人間の体と心は
เมื่อร่างกายและจิตใจของคนหนึ่งได้รับความกดดันอย่างหนัก
重圧がかかると苦痛、
ความเจ็บปวดความสับสนและความสิ้นหวังก็ตามมาฉันเชื่อว่า
迷い、たとえ人間の弱さゆえに
ถึงแม้
彼らが歩みを止めたとして、
โยนโดยธรรมชาติจะทำให้พวกเขาหยุดนิ่ง
本当に前に進めなくなった時、
แต่เมื่อไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้จริงๆมนุษย์จะพยายามช่วยเหลือตัวเอง
人は必ず自らを救おうとすると。
อย่างแน่นอนและตอนนี้
そして今、
penacony ก็มีฮีโร่ที่มากพอที่นำพาพวกเขาได้ก้าวเข้าไปสู่ข้างหน้าได้
penacony にはこの利己的な本能があるからこそ、
และนั่นเป็นสัญสัญญาณที่เห็นแก่ตัว
無駄な抵抗だと分かっていても、
ถึงแม้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองกำลังต่อต้านเปล่าประโยชน์
人々は全力であがく。
ผู้คนก็ยังพยายามสุดกำลังถึงแม้ว่า
馬鹿げていると思うかもしれないが、
จะไร้สาระแต่มัน
これも一種の。
เป็นการต่อสู้ที่อย่างนั้นเช่นกัน
そしてあなたは人々に道を示してきた。
จากนั้น mondsurvival นายก็ช่วยชี้ทางทุกคนด้วยนะ
救世主としてではなく、
ไม่ใช่ในฐานะผู้กอบกู้แต่เป็นฐานะของผู้นิรนามที่อยู่ร่วมกันของคนทั่วไปและแบบนี้พวกนายต้องให้เจอกับภายใต้แสงแห่ง
普通の人間の中に。そうすればあなたたちはきっと太陽の下で再会できる。
ดวงอาทิตย์อย่างแน่นอน
雨が強くなりそうだな。
ฝนเริ่มจะตกแล้วนะก่อนจะแยกจากกันฉันขอถามเลยเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกัน
別れる前に最後にいくつか質問させ。
อีกสักหน่อยแล้วกันนะ
これまでの美しい夢の中で、
ให้ความฝันมาถึงตรงนี้
あなたは多くの人々、
นายได้สร้างความสัมพันธ์ที่ไม่อาจแตกสลายของผู้คนและเรื่องราวมากมายได้
多くの出来事とその絆を自ら断ち切ることに
นายรู้สึกกลัวที่ต้องตัดสายสัมพันธ์แบบนี้ด้วยมือหรือเปล่าเองหรือเปล่า
恐怖は感じるか。
ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะ
仮に巨大で
ถ้าเกิดมีแดนฝันขนาดใหญ่ที่แห่งหนึ่งที่สมจริงแยกไม่ออกว่าคือความจริงหรือความฝัน
現実との区別がつかないほどリアルな無境があったとしよう。
ที่นั่นก็ไม่มีความ
そこには別れがなく、
เกิดแก่เจ็บตายทุกคนสามารถมีความสุขสิ้นหวังในแบบที่ควรได้รับและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในความสุขตลอดไปได้หรือเปล่า
誰もが満足感と幸福を得ながら永遠にあなたはその中で暮らしたいと思うか。
นายยินดีอาศัยร่วมอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า ไม่ว่าไงฉันก็ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในแต่ฝันหรอกนะ
ならその美しい夢が壊れ、
ถ้าเกิดความฝันนี้ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะพังทลายแล้ว
あらゆるものが消えてしまうとしよ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปทั้งเพื่อนครอบครัวคนแปลกหน้า
う。友人、家族、
หรือสายฝนที่ลมเย็นสบายนกน้อยที่โบยบินหมู่ดาราที่ทั้งหลายที่สุดท้ายนั้นเป็นตัวนายเอง
赤の他人、そして沢山全員、彼らの記憶の中の全員、
ทุกคนและทุกๆคนที่อยู่ในความทรงจำของพวกเขา
その笑顔も涙も、
ทั้งรอยยิ้มคราบน้ำตา
果たした約束も
คำสัญญาที่สำเร็จและแต่แล้วก็ล้มเหลวทั้งหมดก็ขึ้นไม่จุดจบที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้หากนายรู้อยู่แล้วว่าการทางครั้งนี้ตั้งแต่แรก
果たせなかった約束も、最後には全てが定められた。あなたはそれでも旅を始める。
นายยังกล้าจะออกเดินทางไหม เขาจะบุกเบิกไปโดยไม่ยังลังเล
そうか。
よかった。
ฉันดีใจมากนะคำตอบไม่สำคัญหรอก
重要なのは答えではない。
ข้อสำคัญคือ นายได้ตัดสินใจแล้วหรือยัง
耳で聞き、手で触り、
นายได้รับความรู้สึก
頭で考えることで
การฟังและสัมผัสและคุณคิด
感じ取れるものがある。
ทะนุถนอมมันไว้ให้ดีล่ะ
それを大切にして
พวกเราคงจะอยู่ด้วยกันรู้สึกนี้
感じることで私たちは存在できる。
นี่เป็นคำตอบเดียวที่มนุษย์จะให้ได้เมื่อจะอยู่ต่อหน้าลบล้าง
もし虚無が生命の最も原始的な恐怖であり、
ถ้าลบล้างคือความหวาดกลัวและสั่นเทาของทั้งชีวิตและ
どんな崇高な信念も
ภายใต้แสงเงายิ่งใหญ่ของเขา
その巨大な影のもとに、
ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่สูงส่งใดและความหมายทั้งนั้น
その影の後ろにはきっと
ตรงนั้นเบื้องหลังนี้ก็ต้องมีแต่แหล่งกำเนิดแสงที่รุนแรงที่โลกอยู่แน่ๆเลย
世界で最も激しい光源。すべての命が死に向かって激しく成長する。
เช่นเดียวกับทุกชีวิตที่ก้าวสู่ความตายล้วนกำลังเติบโตอยู่
私たちは虚無の果てに向かって
พวกเรากำลังไล่ตามแสงแรกนั้นเพื่อสู่ปลายทางแห่งการล้ม
その
虚無の中にいながら
ล้าง ทั้งที่อยู่ในหลุมรางแล้วแท้แต่กลับ
人々が虚無から離れ遠かけた。
ต้องเฝ้ามองอยู่ผู้คนจากไปลบล้างไร้สาระชะมัด
だが
ช่างเป็นภารกิจที่ไร้ความหมายเสียจริงแต่ก็ต้องมีคนทำให้มันสำเร็จอยู่แล้วนี่ส่วนความหมายที่คุณว่าถึงแม้ไม่มีมัน
必ず誰かが果たさなければならないこと。そんなものがなくても私は今日までやってきた。
ฉันก็จะมาจนถึงวันนี้ได้ไม่ใช่หรือไง
君が切り開いた未来が
ถึงแม้อนาคตที่เธอเปิดทางไว้อาจไม่ใช่ตัวเธอเอง
私の未来ではなかったとしても、
มันอาจไม่ใช่ตัวของฉันและเป็นของใครสักคนหนึ่งแน่นอนเธอคงเจอเรื่องลำบากมาเยอะเลยสินะแต่เรื่องแบบนี้ก็ให้ฉันทำเรื่องแบบไม่มีความหมายสักเรื่องหน่อยจะได้แล้วกันสุดท้ายนี้โปรดบอกชื่อของเธอให้ฉันรับรู้หน่อยเถอะบางทีช่วงเวลาต่อไปนี้การมีอยู่ของฉันก็อาจจะหายไปจะไม่มีการทำคนจำบทสนทนานี้และคำตอบของเธอได้แต่ฉันยังเชื่อว่าชื่อของเธอควรได้รับการจดจำสุดและจักรวาลแห่งนี้ก็จะจดจำมันไว้
きっと。思い出すのが難しいこともあるが、
สำหรับฉันแล้วบางเรื่องก็ยาก
一方で
ที่จดจำแต่บางเรื่องก็ยากที่จะลืมเลือนนี่ก็คือความทรงจำมันเป็นสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นจากอดีต
それが記憶というものだ。過去によって作られ、遠い未来に意味を持つ。
แต่มันสามารถเบ่งบานและมีความหมายได้ในอนาคตที่ยาวไกลฉันยังจำได้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเดิมของฉันและคือจุดกำเนิดของสีแดงที่อยู่ในชีวิตของฉัน
今でも覚えている。それは私の旅の始まりであり、人生における赤の根源である。
นั่นก็คือสิ่งที่กระตือรือร้นและรุนแรงที่สุดในท่ามกลางพายุ
すべてそれが
ฝน
私、
นั่นคือชื่อของฉัน
ライデン、防戦森
ไรเดน
メイ。
โบเซนโมริเมเริ่มแล้วสินะ
金色の夢が動き始める。
ฝันหวานสีทองกำลังสั่นกร
これから訪れる夜、
ในค่ำคืนแสนยาวนานหลังจากนี้
あなたは挫折を味わい、
นายอาจต้องพบอุปสรรคและเป็นสักขีพยานของโศกนาฏกรรมมากมาย
悲劇を目にするだろう。やがて世界はモノクロになる。
สุดท้าย สิ่งนี้ที่ทำให้นายทั้งหมดมีเพียงแค่
そこには一抹の赤が現れる。すぐに消えてしま
สีขาวและสีดำเท่านั้น และจงเชื่อเถอะในโลกสีขาวดำนั้นจะมีจุดสีแดงเล็กน้อยกดชั่วขณะ
う。だが信じてほしい。あなたが決断を下すとき、
และทันทีที่นายตัดสินใจเลือกแล้วก็
その赤は再び現れる。
มันก็จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน
この言葉の意味をよくかみしめ、
และนายก็ต้องคุ้นคิดเรื่องความหมายของมันให้ดี
目覚めの世界へ帰るといい。
แล้วกลับไปยังโลกแห่งการตื่นให้ได้ล่ะ มาแล้วจ้า
私たちが探している
俺たちが探している答えは
ให้รอสักนานมันก็
答えは。
そこにある。
ตอบที่นั่นแล้ว มาต่อยกสองกันเลย
秩序の夢から抜け出したの。
หลุดพ้นจากความฝันของพ้องเพียงได้แล้วสินะ
ちょっと寝すぎちゃったけどね。ねえ、
นายหลับมานานมากพอแล้ว mondsurvival แสดงให้เห็นด้วยว่าความโกรธจะ
あんたの寝起きの悪さを見せてやって。
หลังจากที่ตื่นนอนเป็นนายหน่อยสิ จัดให้เลยพี่น้อง
スタート。
โชว์ของฉันยังไม่จบนะ
竜よ、我が命を聞け。不朽不滅をもって発光をかける。竜の方向。
ついてこい。引け。
ต่อจากนี้ไปคือเวทีของพวกเรา
黒と白だけでは退屈だ。盤上の駒となれ。敗者は灰に。チェックメイトだ。
前へ進むしかない。明日のために。大丈夫さ。
ก็เยอะจังเลยนะ
弱者は何をもって善とす。
พระไม่มีคัมภีร์มันก็คือของผู้
運動は僕の手に。突撃せよ。
何か主張が
ถ้าทุกคนมายืนจุดยืนของตัวเองงั้นก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ
示してください。
ถึงความหมายจุดยืนของตัวเองงั้นก็พิสูจน์
未来は絶対だ。
งั้นนี่ไงคำพิสูจน์ของพวกเรา
この身をくべよう。
เจอนี่หน่อยไงของหนักก็ต้องเจอของหนักบ้าง
烈日よ、天を引き裂け。その手を血で鍛えよ。その手を夢に沈め。その手を心に刻め。運命に屈す。余人よ、来世に暁を。血で鍛えよ。
มาสิก็มาสิ
空想を刻む。憎しみに焼かれるがいい。烈日よ、天を引き裂け。
ขอสบ้าน170,326โน้ตและขอประกาศร่วมประสานเสียงก็เป็นกีดพระคามนี้
栄光の合唱に
ก็มาสิ
天道に帰りなさい。その手、その手、心に刻め。本人はまだ。魚人よ、来世に暁よ。
งั้นเจออีกยก
烈日よ、
ต่อเนื่องหน่อยอุกกาบาตล้นโลกครั้งที่สองหน่อย
天を引き裂け。星々を燃やし尽くそう。
นี่ดูซะก่อน
万物は戦慄から離れられ。コラボスタート。竜よ、不朽不滅をもって発光をかける。
敗者は敗。チェックメイトだ。
夢と現実の区別がつかなければ、それは偽りとは言えないでしょう。完璧な楽章をもって名作、楽園を再現せよ。
ด้วยทำนองเสียงสมบูรณ์แบบนี้ฉันจะสร้างสวรรค์ขึ้นมาอีกครั้งโอ้ยหยุดแล้วคนนก
歌。
โอ้โหฉันเสียงดนตรี
秩序の楽章の中にもう一つの声が現れた。
ดูเหมือนกันว่าท่วงทำนองของพันของเทียนจะมีเสียงอื่นที่ปรากฏขึ้นด้วยโอ้โหโรบิน
penacony の最初で最後の不協和音だ。
ซึ่งก็คือเสียงแรกและเป็นเสียงสุดท้ายที่มาลงรอยกันในคำนี้
ついてこい。
美しい夢にとらわれていた人たちが
งั้นได้เวลากด ผู้คนที่ถูกความฝันจองจำก็จะตื่นเพื่ออิสระ
今自由のために目覚め始めた。
ロビン、あなたが歌っているのですか。
โรบิน เธอกำลังร้องเพลงอยู่เหรอ
兄様に聞こえているのはみんなの心の声よ。
พี่ ได้ยินทุกเสียงจากในใจของทุกคนแล้วยัง
彼らの望む
นี่ไม่ใช่สวนสวรรค์ที่พวกเขาปรารถนาหรอก
人々は依然として進むべき方向が分かっていません。
แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนเพราะงั้นฉันจึงต้องกลายเป็นดวงดาว
空
บนท้องฟ้าเพื่อนำทางพวกเขาถึงแม้ที่ดวงดาวนั้นอยู่จะเป็นค่ำคืนที่โดดเดี่ยวชั่วนิรันดร์งั้นเหรอ
その星があるのが永遠に孤独な闇夜だったとしても。
これが俺たちの旋律だ。コラボスタート。
โชว์ยังไม่จบหรอกน่า
竜は不朽不滅をもって発光をかける。
敗者は敗。チェックメイトだ。チェックメイトだ。
聞け。
明日のために。
黒と白だけでは退屈だ。
大丈夫さ。死者に加護があらんこと。俺がリードする。目を覚ませ。これは今、この身を絶実よ、天を開け。私たちが孤独でなかったなら、
ถ้าพวกเขาไม่เคยโดดเดี่ยวแล้วก็จะก้าวไปสู่ทางที่ไกลได้ไปได้ยังไงกันล่ะ
なぜ別々の道を歩むことになったのでしょう。最後の交渉は
การเจรจาครั้งสุดท้ายก็จบเพียงเท่านี้แหละนะ
これで終わり。すべての創造は終わり。
การสร้างผลงานที่ได้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์
麦の日に至る。
วันที่ไร้ข้อกังขาจะได้มาถึงแล้ว
哲学の大事、
ดรุณแห่งปรัชญา
万象を再構築するのです。
จะสรรสร้างทุกสิ่งและทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อชาวเรา
あなたたちの楽園がより多くの人を救えるのなら、
ถ้าแสงสว่างของพวกคุณช่วยเหลือคนได้มากมายยิ่งกว่านั้นแล้วก็ตัดสินทาง
その手で私の進む道を
ให้ฉันด้วยมือของพวกคุณเถอะ งั้นนี่ไงตัดสินงั้นพวกเราก็ตัดสินแล้วนี่
お前は高尚な人間だ。
อัน
過去に縛られるな。
คุณมีจิตวิญญาณสูงส่งแต่อย่างที่อดีตที่คุณผูกมัดอยู่เท่านั้นแหละครับ
死したよ、あなたに敬意。
ขอแสดงความกรุณาแด่ ท่านด้วยครับ
言語に誓う。運命に屈す空虚。7日の聖言をもって汝らに命ず。
ด้วยคำสาบานนี้จงเชื่อฟังคำสั่งข้าซะ แต่เราขอไม่เชื่อฟัง
すごいのが来そう。
นี่มันจะเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นขนาดนี้เนี่ย
あなたが万物を作り出したわけではありません。
ผมยอมใช้ข้านี่
魚人よ、来世に暁よ。星々を燃やし尽くそう。
竜不朽不滅をもって発光をかける。
พวกเราตัดสินอนาคตและชะตาของตัวเอง
覚悟するといい。
แม้ทางเลือกจะเลวร้ายพวกเราก็พร้อมเผชิญหน้า
俺がリードする。目を覚ませ。
見せてあげるわ。
รถไฟมาแล้วจ้า
信念を。
ฉันจะให้คุณได้เห็นถึงความเชื่อของพวกเราผู้อ่อนแอที่เลือก
明日のために。未来は絶対だ。
จบแล้ว เออ เป็นไง
なぜ
แต่ถ้างั้น
生命体は眠るのか。
เหตุใดชีวิตถึงต้องหลับไหล
それはいつの日か。
เพราะว่า สักวันหนึ่ง
夢から覚めるためだ。
พวกเราจะตื่นขึ้นจากความฝัน
やはり夜は
ค่ำคืนช่าง
短すぎる。
แสนสั้นนัก
兄様、夢から
พี่
覚める時よ。
ได้เวลา ตื่นจากฝันแล้วล่ะ
まして目を
ตื่นสิตื่นสิ
起きて。いつまで寝てるの？
นี่ mondsurvival
もう日は昇ってるんだけど。
เลิกนอนได้แล้วพระอาทิตย์ส่องกันอยู่แล้วนี่เนาะ เฮ้ย
大丈夫？
ในที่สุดก็ตื่นสักที
うちの声が聞こえる？
นายไม่เป็นไรใช่ไหมได้ยินที่พูดหรือเปล่า
部屋の中から全然物音がしないから
ฉันไม่ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวในห้องเลยนะ
すごい心配した。
ตกใจแทบแย่เลยนะ โฆษณานี้ดูคุ้น
何言ってんの？
คุ้นดูนะ
ちゃんと起きて。
พูดอะไรของนายเนี่ย นอนจนเบลอไปแล้วสินะ
秩序の夢は終わったんだ。
ความฝันที่สวยงามของเพลงจบลงไปแล้วนะ
一日経ったけど思い返すと今でも冷や汗が出てく
ถึงจะผ่านมา1วันแล้วก็เถอะแต่พอนึกถึงทีไรก็ยังอยากเหงื่อตกทุกที
る。危うく列車の開拓が
การเดินทางบุกเบิกของ
このピノコニーで終わるところだったんだ。
ขบวนรถไฟจะจบตอนจบอยู่ใน penacony แล้วเชียว
そんな時にブースタ寝てられるなんて
ส่วนนายก็ยังมีกระจิกกระใจหลับปุ๋ยอีกนะ
あんたって余裕あるよね。
แต่ฉันยังฝังใจอยู่เหตุการณ์อยู่เลย
うちなんか若干トラウマになっちゃって、
เมื่อคืนฉันแทบจะไม่กล้าข่มตาหลับเลยนะ
昨日は眠ったら二度と起きれないんじゃない。
แล้วถ้าหากข่มตาหลับไปไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกล่ะ
そういえば
แล้วเรื่องสเตลรอนล่ะ
あんたが寝てる間に性格の封印は終わったよ。
ช่วงที่นายหลับไปสเตลรอนได้ถูกผนึกไปแล้วคนทั่วไปในคอนนี่ต่างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ピノコニーの人たちは何が起こったのか知らないまま、
พวกเขารู้แค่ว่าความทรงจำตัวเองพาผู้เรือนราวกับว่าผู้คนอื่น
ただ少し記憶がぼんやりして、あと調和セレモニーについてだけど、
พากไปชั่วขณะ ทางตระกูลบอกไว้ว่าคนภายนอกว่าเทศกาลตีมสามเสียนถูกสเตลรอนที่ไม่ทราบแหล่งที่มาโจมตี
表向きには未知なる正確な災いに見舞われたため中止せざるを得なくなったって
จึงต้องระงับไปก่อนถึงยังไงก็ไม่สามารถพูดเรื่องพร้อมเพรียงได้อยู่แล้วนะ
ファミリーが声明を出したんだ。今はオーク家以外が事件の影響を抑え込むために頑張ってるの。
ตอนนี้สายตระกูลโอ๊ก ทั้งสี่ยกเว้นสายตระกูลโอ๊ก
列車組も呼ばれてて、これからファミリーの議長席号で開かれる
พยายามจะง้าง ผลพวงของเหตุการณ์ทั้งหมด
重要な会談に
ล้วนทีมขบวนการรถไฟได้รับเชิญ
証人として出席する予定なんだ。
เรือประกายอัศนี ของตระกูลด้วยและเข้าร่วมการเจรจาครั้งใหญ่พยานด้วยตอนนี้ขาดแค่นายได้แหละรีบๆเก็บข้าวของถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเถอะ
あとはあんただけだから早く支度して。準備ができたら出発しよう。
ในที่สุดก็จบสักทีนะ จากนั้นในวันที่8ไล่ผู้ถือครองว่า วันนี้เราคงต้องจบแค่นี้ก่อนนะสำหรับตอนนี้พวกเราก็แก้ไขปัญหาของเมือง penacony และหยุดความพร้อมเพรียงได้แล้วสำหรับวันนี้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ